สวัสดีครับผมอ่าก็ หายกันไปนานนะผมมาเกือบสองอาทิตย์เลยนะครับผมเออต้องขอโทษทุกคนด้วยคือไม่ได้แจ้งอะไรไว้เลยก็คือที่ผมหายไปมาสองอาทิตย์ผมมีสอบนะครับผมก็ต้องอ่านหนังสือสอบต้องเคลียร์งานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้สอบเสร็จแล้วเราก็จะมาลงคลิปกันเหมือนเดิมแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวส่วนวันนี้นะผมเราจะมารีวิวตัวกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ก็เตรียมไว้แล้วล่ะก็ตัวที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ เจ้าตัว อ่า Lady เอ้ยไม่ใช่ดิ Ice Lady นะครับผมอ่าก็จะเป็นตัวตำนานที่เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็อยู่ไหนวะ อย่าหาก่อน อ่าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่เป็นตัวที่เข้ามานานแล้วล่ะก็ได้สักพักนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะผม Ice Lady นะก็จะเป็นสาวน้ำแข็งนะครับเออเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะใช้ได้โหดใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอ่า เราจะไปดูกันตั้งแต่ไอไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรประวัติ skill แล้วก็พวกจารึกหรือว่า skill รองอะไรพวกนี้นะผมว่าจะใส่กันยังไงดีสำหรับคนที่มีแต่ไม่รู้ว่าจะอัพหรือว่าควรอัพดีไหมหรือว่าควรจะใส่ยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันแรกก็คือประวัติกันก่อนประวัติของเธอนะผมสำหรับจูสำหรับตัวนี้นะผมก็จะเป็น อ่าจอไอย่อยอมหักแต่ไม่ยอมงอเอ้ยเป็นไงล่ะเริ่มมาดีเลยนะครับผมสำหรับ Ice Lady นะผมผู้ซึ่งถูกเนรเทศไปยังดินแดน แห่งน้ำแข็ง นับหลายสิบปีและเป็นการทดสอบความอดทนของเธอจะไปทำไมวะ <laughs> ถูกเนรเทศนะครับผมเป็นประวัติที่สั้นพอสมควรนะไม่รู้อะไรเลยนะรู้แค่ถูกเนรเทศนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill ของเธอกันดีกว่า สำหรับเจ้าตัวอ่า Ice Lady นะตอนนี้ผมก็อัพมาอยู่ที่ร่างสามนะผมแล้วก็เลเวลเตรียมไอเลเวลตันสองร้อยแล้วแต่ว่า ตรงนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะครับผมเจ้าตรงเนี้ยก็อัพมาแค่นิดเดียวเองนิดจริงๆนะนิดจริงๆเออมันเปลืองดาวนะดาวผมไม่ค่อยมีนะดูดิดาวมีอยู่สองล้านกว่า น้อยมากน้อยมาก โอเค ส่วนเรื่อง skill นะผมผมอัพมาที่เวลสิบแล้วนะครับผมตอนในตอนนี้นะ ก็ skill ของเธอนะผมจะเป็นการสร้างความเสียหายหกร้อย attack นะครับผมใส่ศัตรูนะผมอ่าเป็นรูปกางเขนนะเออแล้วก็ตัวเธอเนี่ยจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางและเพิ่ม attack และ speed ในการโจมตีเนี่ยให้พันธมิตรหรือว่าฮีโร่ฝ่ายเดียวกับเรานะครับผมทุกคนเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเยอะมากนะเพิ่มตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะเป็นระยะเวลานะผม สามจุดห้า วินาที cooldown skill นี้อยู่ที่ หก วินาทีนะผมแล้วก็ ทำการสร้างโล่ให้กับตัวเองนะอันนี้เป็น skill ให้กับตัวเองแล้วนะครับผมทุกๆหกวินาทีทำให้เป็นอมตะคือทำคือทุกๆหกวินาทีอ่ะมันจะสร้างโล่ขึ้นมาแล้วทำให้ตัวมันเป็นอมตะถือว่าดีมากเลยนะเออและต้านทานนะผมสถานะมึนงงแช่แข็งเป็นหินและถูกตรึงด้วยนะครับผมโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะ เป็นระยะเวลา สองจุดห้า วินาที อ่าแล้วก็ วงเล็บนะผม ผลนี้สามารถลบล้างได้ เออ ตัวไหนที่แบบมี skill ลบล้างสถานะอะไรพวกนี้ถือว่าตัวนี้เจอแล้วแบบไม่รุ่งแน่นอนฮะ แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งนะครับผม มีสองวงเล็บนะ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูใกล้ๆ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งวินาทีเป็นเวลาสามวินาที ถือว่าลบ ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะ ก็คือถ้าโดนตัวเนี้ย แทบหลบไม่ได้ แทบหลบไม่ได้ดีกว่า นี่ <laughs> ส่วนเรื่อง skill นะผม skill ของเจ้าตัวเนี้ย มันจะเป็นการเพิ่ม อ่า attack แล้วก็ speed attack นะครับผม ให้กับตัวเองด้วยนะ ก็สิ่งที่ผมใส่อ่ะ เอ้ย สิ่งที่ผมจะใส่นะผมก็ถูกดีกว่า ก็จะใส่เป็นพวก อ่า เนี่ย ไอตัวเนี้ย อะไรวะ หมวกแห่งสงครามเนี่ย เพิ่ม damage หรือว่าตัวที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีก็ได้นะ หรือว่าอึด หรือว่าอะไรพวกเนี้ย คือตัวเนี้ยมันใส่ได้หลายอย่างมาก ไม่ได้แบบ secret ว่าต้องใส่แบบ skill ไหน skill นั้นนะครับผม คือ skill รองเนี่ยผมใส่เป็นเจ้าตัวนี้ และส่วนเหรียญตาเนี่ยผมใส่เป็นเจ้า อ่า อันนี้นะผม ไม่รู้อ่านว่าอะไรกันนะ ก็นี่นะครับผม โอเค ก็สำหรับ skill นี้นะครับผม เพิ่ม เอช พี สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไอ้ตัวเนี้ยบอกว่ามันจะเป็นอมตะ แต่ skill มันอ่ะจะเป็นอมตะก็ต่อเมื่อนะครับผม มันสร้างโล่ขึ้นมานะ ถ้าไม่มีโล่ตัวมันก็ไม่ใช่อมตะนะครับผม ก็เลยต้องเอาแบบพวกที่ลดความเสียหายมาด้วยนะผม เพื่อ save ตัวมันเอง ตัวนี้ไม่จะเป็นตัวโจมตีใกล้นะครับผม โอเค ส่วนเรื่อง อ่า อันนี้ อันนี้มันจะอยู่ในนี่นะครับผม อยู่ในอันนี้นะ คลังอาวุธนะผม ไอ้ขวานเนี่ย ก็สำหรับ skill เจ้าตัว Ice Lady ตัวเนี้ยผมใส่เป็นนี้อยู่นะ ก็คือเพิ่ม เอช พี by สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะต่อสู้ และฟื้นฟู สี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ขณะโจมตี ก็คือถ้าพูดง่ายๆนะ ก็เมื่อตัวเนี้ยมันอยู่ในสนามรบ มันจะเพิ่มเลือดให้ตัวเองอ่ะเป็นเพิ่มขึ้นอีกเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะต่อสู้นะครับผม หรือว่าอยู่ในสนามรบ และเมื่อมันโจมตีอ่ะ มันจะฟื้นฟูเลือดทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เออ ถือว่าดีมาก เด้งเลือดกันรัวๆเลยนะครับผม โอเค ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ ก็กดเปลี่ยนได้นะ เลือกชุดเปลี่ยนนะผม ใช้นี้นะผมจะดีสุดนะ เพราะว่ามันจะได้เวลสี่ถึงเวลห้าเลยนะ ถือว่าดีมาก หรือว่าอันนี้ก็ได้นะผม เหมือนกันนะ เหมือนกัน ไม่แนะนำให้ใช้เพชรนะ ไม่ดี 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 <laughs> โอเค ส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ย จะใส่ตัวไหนก็ได้นะ จะใส่สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในอันนี้ก็ได้นะผม สัตว์เลี้ยงธรรมดาปกติก็ได้นะ มันใส่ได้หลายตัวนะผม แต่ว่าตัวที่ผมจะเลือกใส่ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะผม เจ้าตัว Dry Wolf Rolling นะผม หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือหมาป่าที่ตกอะไรวะ ตก ตกระกำลำบากไหม น่าจะใช่ น่าจะใช่ เออ ถ้าแปลไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค สำหรับ skill ตัวนี้มันดียังไงครับผม ก็คือเมื่อฮีโร่ของมันอะถูกโจมตี มันจะทำการ ดี เอ็ม จี ดี เอ็ม จี เนี่ยคือความเสียหายทางกายภาพนะ ก็จะทำการโจมตี อ่า ทางกายภาพนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ย ไอใส่ฮีโร่นะผม สี่ตัวแบบซูม พร้อมล้าง buff เออ นี่ก็คือพร้อมล้าง buff ได้นะครับผม และลด หกสิบ พลังงาน อ่า เป็นเวลาสามวินาทีเมื่อ อ่า Devouring Wolf นะผม ลงต่อสู้มันจะลด อ่า อัตราการฟื้นฟูพลังงานของฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ใกล้ๆนะ ลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ถือว่าดีเลยนะตัวนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม เรื่องไอเทม สกิลรองอะไรประมาณนี้ สามารถประยุกต์ใช้กันได้นะผมว่าจะใส่ไงก็ได้นะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันใส่ได้หลายอย่างมาก เออ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู เขาเรียกว่า อ่า ในสนามรบกันดีกว่า ว่าสกิลมันจะเป็นยังไงนะ ผมจะเลือกสู้ในนี้แล้วกัน เพราะว่าในนี้แม่งโหด <laughs> อย่าสู้ตาย โอเค ขอด่านนี้แล้วกัน กดมามั่วๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสกิลของ Ice Lady กันเลยนะ นี่ ถือว่าตัวโมเดลออกมาสวยนะ อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะผม มันจะถือเป็นเคียวไหม น่าจะเป็นเคียวเสี้ยวพระจันทร์นะ ถ้าดูไม่ผิดนะตรงเนี้ย นี่ เห็นสกิลว่าสกิลนะครับผม เดี๋ยวดูสกิลชัดอีกรอบแล้วกัน รอมานานเต็มก่อน ปึ๊บ โอ้โห โดน stun ว่ะ อุ้มเห็นไหม มันเหมือนจะมีเคียวหรือว่าเสี้ยวพระจันทร์อะตกลงมาก่อนแล้วค่อยเกิดการระเบิดเว้ย เนี่ยเห็นไหม ปุ้ม เป็นลูกกางเขนนะครับผม ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ นี่ อย่าอย่าอย่าดูหน่อย ปึ๊บ ถือว่าสวยเลยนะ แล้วก็มีตรงพื้นมันมีแบบ เขาเรียกว่าวงวงเหมือนแบบ หลุมดำด้วย เออ เท่นะ เท่เท่เท่ โอเค และเนี้ยผมอยากลองเว้ย คือตอนเนี้ยผมใส่เป็น ร่างสามใช่ป่ะ แต่ว่าผมอยากเปลี่ยนเว้ย อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน เป็นลองร่างต้นดู เพราะผมไม่เคยเล่นมันตอนแบบร่างต้นก็คือร่างแรกมาเลยนะ ก็คือเนี้ย เดี๋ยวลองลองดูใช้ว่ามันจะสวยกว่าร่างที่เป็นร่างสามเลยหรือเปล่านะครับผม หรือร่างวิทยาการแล้วแหละ โอเค เปลี่ยนด่าน เปลี่ยนด่าน ด่านนี้เล่นไปละ ไม่เอา ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่า อืม โอเค มาดูกัน เห็น โอ๊ย เปลี่ยนนี่ว่า นี่ เฮ้ย สีฟ้าสวยนะ เฮ้ย เหมือนสีฟ้าสวยกว่าสีเหลืองอีกนะ ถือว่าสวยเลยนะ ดูดิ เป็นแบบ เฮ้ย มันมีสี่ขาใช่ไหม ใช่ปะ สี่ขาไหม น่าจะสี่ขานะ เออ มีสี่ขา เฮ้ย มันครึ่งคนครึ่งม้านี่หว่า คล้ายๆเนี้ย คล้ายๆอะไรวะ เซนทอร์ไหม ใช่ไหม ที่เป็นครึ่งคนครึ่งม้า เซนทอร์มันจะยิงธนูใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ คล้ายๆเซนทอร์ คล้ายๆเซนทอร์ เฮ้ย ถือว่าสวยเลยอะ แล้วจะมีวงวาเลียขึ้นด้วย เดี๋ยวอย่าดูวงวาเลียนะ เนี่ย วงวาเลียขึ้นนะผมเนี่ย เห็นอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเป็นอมตะนะ และนี่ อันนี้เลือดเด้งจากสกิลที่เราใส่ในคลังอาวุธนะ ถือว่าดีเลย สามหมื่นกว่าเลยเด้ง โอ้โห แรงอยู่นะ สกิลกว้างด้วยนะครับผม ก็คือมันจะฟาดลงไปบุ้มเลย นี่เป็นรูปกางเขนนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันจะมันจะโจมตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นได้ว่าตีป้อมประมาณสามทีกว่าจะแตกเลยอะถ้าตีปกติโดยไม่ใช้ skill นะครับผม อืม โอเค เฮ้ย ผมว่าร่างต้นสวยกว่าว่ะ สวยกว่าร่างวิวัฒนาการนะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาไปปล้นจริงกันดู เราจะใช้ตัวนี้ลงไปในสนามรบ เพราะว่ามันมี skill ที่อ่ะเพิ่มอันนี้ให้เพื่อนด้วยใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะ ลืมละ เดี๋ยวดูก่อนนี่ มันมี skill ที่อ่ะเนี่ยเพิ่มพลัง attack และพลังโจมตีให้พันธมิตรด้วยนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดู โดยตัวที่ผมจะไปเล่นด้วยนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวนี้อ่าตัวที่สร้าง room ได้ แล้วก็เด็กนรกสามคนนะครับผม หัวกะโหลกอยู่ไหน เอาหัวกะโหลกไปด้วย หัวกะโหลกอ้ายอยู่ไหนเนี่ย อ้าวหัวเอ้ยอีพึ่ง อันนี้มาไอดีร้องเนี่ยไม่ใช่ดีหลัก ไอดีร้องไม่มีหัวกะโหลกลืมลืม เอาเป็นอาเทนาไป อีกตัวหนึ่งฟักไหมฟักผมไม่ได้อัพเลยอะในไอดีรองอะกลัวเอาไปแล้วตายดิ หรือไม่มีก็ไม่รู้นะ ส่วนตัวนี้กำลังอัพอยู่นะครับผม มีรีวิวแน่นอนนะตัวนี้ แต่กำลังอัพอยู่ อ่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้มั้งเอาไปด้วยดีไหม หรือปืนคู่ดี เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับผม แป๊บหนึ่ง อาเทน่าผมไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงไป อย่าอย่าอย่าใส่ไปมั่วๆสักตัวหนึ่งแล้วกัน ใส่ตัวนี้แหละ อาเทน่า โอเค อย่าลองไปปล้นจริงกันดูนะครับผม ในดีลองนะ ไม่ค่อยได้ปล้นเท่าไหร่เลย เอ่อ ว่าไหวไหม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนะ อันนี้ไม่น่าไหววะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปสักอันสองอันดีกว่า เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ อันนี้เป็นแบบประมาณอยู่ร่างแรกอยู่เลย มีร่างสองไหม ร่างสองร่างสามไม่กี่ตัวเองนะ น่าจะไหว น่าจะไหวเวลน้อยด้วย มีปืนคู่แล้วไงอ่ะ ไม่เคยกลัว ผมมี นี่ ลุยครับ ลุยครับ ขอเล็กต้องลุย โอ้โห สบายบือครับผม เป็นไงครับ โห แม่งตัวมันเด่นมากเลยนะ คือมองจากระยะไกลได้เลยอะ เป็นวงแบบอยู่ตรงพื้นอะ โคตรเท่อะ เออ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะ หรือว่าอันนั้นอ่อนเกินไปวะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนใหม่ เอาแบบโหดๆเลย อันนี้แบบโหดๆเลย อันนี้ไม่เท่าไหร่ เอาร่างแรกอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ดิ ได้อยู่ ได้อยู่นะ อันนี้ได้อยู่นะ เอาอันนี้แหละ ผมเอาอันนี้แหละ ผมจะไม่ใช้ skill ช่วยเลยนะ ก็คือจะลงแบบตัวเพียวๆ ไม่ใช้ skill ช่วยสักอันเลยนะ เรามาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า โอเค ลุย ไม่ใช้ skill ช่วยนะ โอ้โห ร่วงตัวแรกเลย อืม <laughs> โอเคนะผม ฝั่งนู้นมันขี้โกงนะ เพราะมันมีฐานนะ มันมีฐานมันช่วยเพิ่ม buff ได้นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ถือว่าเจ้าตัว Ice Lady ถือว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่แหละ อยู่ระดับแบบกลางๆ ไม่ได้แบบเก่งมากหรือว่าอ่อนมากนะผม แต่ถ้าแนะนำนะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ก็ ก็ถ้ามีก็อัพเถอะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ แต่ถ้าถ้าใครเล่นไปนานๆแล้วก็ แล้วแต่นะผมแล้วแต่จะอัพไม่อัพก็แล้วแต่นะครับผม <laughs> โอเค ก็สำหรับเจ้าตัว Ice Lady ถือว่าเป็นตัวที่ให้ผมให้ผมให้ผ่านแล้วกันให้ผ่านแล้วกัน ก็ถือว่าสวยนะถือว่าสวยนะร่างโมเดล แต่ร่าง skin ไม่เอยร่างวิวัฒนาการไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมชอบร่างต้นมากกว่า แต่อยากดูร่าง skin นะ อยากดูร่าง skin ก็คือ มันจะมี skin อยู่ใช่ปะจะไม่ผิดนะ ตัวมี skin ไหมน่าจะมี อ่า skin ดูตรงไหนวะจำไม่ได้ อันนี้ว่า เฮ้ยอันนี้มันร่างวิวัฒนาการร่าง skin วะ จำไม่ได้วะเออนี้น่าจะร่างวิวัฒนาการมากกว่าอันเมื่อกี้น่าจะร่าง skin เออแต่ผมว่าร่างต้นน่ะสวยกว่า โอเคสำหรับเจ้าตัว Ice Lady นะผมก็ถือว่าสอบผ่านนะถือว่าสอบผ่าน ก็ถือว่าใช้ได้เลย มีตัวแบบเท่ๆเพียบเลยนะที่ผมอยากได้นะครับผมแต่ก็ไม่เคยได้เลยนะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ก็เท่นะตัวนี้เท่นะถือแบบคล้ายๆแบบคาวบอยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวกันให้ดูนะครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Ice Lady นะส่วนคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรก็สามารถติดต่อกันได้หรือผมอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนจากแบบหาคอนเทนต์ใหม่ๆไงปกติเราก็จะทำแต่การแบบรีวิวตัวหรือว่าสุ่มเพชรกันเฉยๆใช่ไหมครับผมก็อาจจะเปลี่ยนแบบพาไปเล่นด่านนู้นด่านนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะเช่น พาไปตะลุยด่านต่างๆนะอาจจะเป็นในนี้ก็ได้นะผมไม่ค่อยได้เล่นนานละหรือว่าอาจจะเป็นอันนี้ก็ไม่รู้เพราะไม่เคยเล่นเลย หรืออาจจะเป็นอ่าในนี้ก็ได้นะครับผม คืออาจจะเปลี่ยนแบบคอนเทนต์ไงพาไปลุยด่านนู้นด่านนี้นะผมหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะ เอออันนี้ก็ตะลุยด่านเล่นนะครับผม ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยว refresh ซีเดี๋ยวขอลอง refresh ดูนะ มันจะเป็นยังไงเอ่ยไม่ได้เล่นนานละอ๋อ มันจะข้ามไปมิติต่างๆใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ อืมอืม โอเคสำหรับใครที่แบบมีความคิดอะไรใหม่ๆสามารถเสนอได้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าจะ เขาเรียกว่าเล่นด่านไหนดีเออหรือว่าจะแนะนำเกมใหม่ๆมาก็ได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมสวัสดีครับ